โอ้ยมันเลือกยากว่ะ คือน้องเขาแต่งตัวกันเหมือนเป๊ะเลยอะ มึงดูดิ เต้นพร้อมกันด้วย <laughs> โอ้ยเลือกยากว่ะขอร้องนะ กูกราบอย่าเกรียนกูเลย น้องๆอยู่กับที่ เฮ้ย
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
โอเค อันนี้คือตัวอย่างการแต่งตัวเป็นคู่นะคะ คือเราไปนัดกับเพื่อนเนี่ย อืมอืม ไม่สะท้อนไง คือเราไปแต่งตัวให้มันแบบว่าเหมือนกันอย่างเงี้ย ไปถามว่าเพื่อนมีชุดอะไรชุดอะไรชุดอะไร แล้วก็กดเข้าห้องพี่มา เราไปลงกันที่ลานพีคนะคะ เพราะว่าน้องๆที่น่ารักเนี่ย จะไม่เกลียนกันอยู่แล้ว หรือเปล่า <laughs> มา พี่ใส่ชุดนี้กับพี่จ้า ส่วนคนอื่นก็ตามนั้น ใครที่รู้รหัสแล้วกดเข้าห้องมาได้เลย ห้ามพิมพ์รหัสบอก ใครพิมพ์รหัสบอกพี่ไม่จะตบนะ มาค่ะ กดเข้ามาเลยนะ ห้ามพิมพ์บอกรหัสนะ ใครพิมพ์บอกรหัสงอนเป็นร้อยชาติเลย ตื่นเต้นว่ะ จะมีคนฆ่ากูไหมเนี่ย วันนี้กิจกรรมของเราจะสำเร็จหรือเปล่า ไปลงที่ลานพีคนะคะ ไม่ต้องห้าปืน ส่วนใครจะห้าเอ่ออีเกิลมาให้พี่ก็ได้ เพราะพี่จะเอาไว้เป่าหัวน้องๆนั่นแหละ นี่คือชวนเพื่อนมาแล้วไงเนี่ย ที เอ็น มาเป็นแคนเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โห เอาแล้วนะ ฉันจะไปแล้วนะ โอเค ไปละ โอเค เรามาลุ้นกันว่า จะมีคนเกลียนฉันไหม ขอร้องนะ กูกราบอย่าเกลียนกูเลย สร้างห้องสามวันไม่สำเร็จสามวันแล้วเนี่ย ลุ้นกันลุ้นกัน <laughs> เรามาลุ้นกันว่าจะโดนฆ่าตายตั้งแต่ต้นเกมหรือเปล่า ไปเข้าแถวรอเลยนะคะ ไม่ต้องเอาปืนมายิงพี่นะ โอเค พี่มาแล้วเด็กๆ ไหนดูซิโรงเรียนเรามีมีแฝดกี่คน อุ้ย <laughs> แฝดมาลองกองแก๊ง โอ้ เฮ้ย ใครไม่มาเข้าแถวจะยิงแล้วนะ อยู่เป็นคู่ตัวเองด้วย โอเค อันนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ย คือไม่มีชุดหรือไงเนี่ย คือไม่ได้นัดกันหรืออะไร โอเค อืม งั้นเราจะคัดคู่ที่มันไม่ไม่ใช่นี้ออกก่อนเนาะ อืม ขอโทษนะลูก ลูกแต่งตัวมาไม่เหมือนกันนะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะลูก อุ้ยดูแฟนยิ่งชายจ้างมึงดูแฟนยิ่งชายนี่ มึงดูแฟนยิ่งชายนี่ ใส่เสื้อเหมือนกันเดะเลย น้องๆอยู่กับที่ เฮ้ย เฮ้ยมันไปชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน อืม เฮ้ยมีใครฆ่าอีกอะ
โอ้ยนี่อยู่ข้างหลังเลย
อุ้ย โอเค โอ้โห
เอาไปไปไปเหรอ
เฮ้ยเขาแถวเขาแถวเขาแถวเหมือนเดิมน้องเขาแถวเหมือนเดิมเหลือสามสิบคน แฝดกูเหลือเท่านี้โอเค ตอนนี้ก็มีแฝดอยู่กี่คู่ เรานับก่อนนะคะว่ามีแฝดอยู่กี่คู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามคู่ รวมเราเป็นสิบสี่ เอ้ย มันมีตัวให้ไปสองตัววะจ้า มีคนให้ไปสองคน โอเคมา เราจะเริ่มทำการตรวจดูแฝดก่อนหนึ่งรอบนะคะ แฝด อุ้ย เฮ้ย คู่นี้แบบ create มากเลยอะมันเอาไอ้หน้าข้าวมาแล้วมันก็ ใส่ชุดเป็นแบบเหมือนอยู่เมืองเวทมนต์ ส่วนคู่ชายแฝดชายแฝดชายโอ้แฝดชายคู่แรกของโรงเรียนเรานะคะวิอันนี้ก็สวยโอ้โหคัดไม่ได้จริงๆนี่อันนี้
สวย สวยแต่มันเป็นเซตนะห้ามเป็นเซตไม่ใช่หรอ
อัน อันนี้แฝดยิ่งชายแป๊บหนึ่งดิรอบแรกเราดูก่อนแฝดยิ่งชายอันนี้ชุดว่ายน้ำผมไม่เหมือนกันอ้าวผมไม่เหมือนกันจัดการดิ ปัง จ้าค่ะจ้าค่ะเลย เรียบร้อยผมไม่เหมือนกันโดนฆ่านะคะอืมคัดเลือกยากจริงๆเลยอะเฮ้ยเฮ้ยชุดซ้ำอันนี้ไม่ create ขออนุญาตนะลูก ไม่ create หนูไม่ create เลยอะอืมเดี๋ยวแป๊บนึงดิแป๊บนึง
อันนี้ก็ไม่ create เป็นชุดเซตเนี่ย
อันนี้อันนี้มี create นิดนึงเปลี่ยนหัวมาอันนี้เปลี่ยนหัวมานะคะ อันนี้ล่ะเฮ้ยอันนี้น่ารักว่ะอันนี้อันนี้ก็น่ารัก
ให้ดอกไม้ก่อน
อุ้ยแฝดชายหูมันเหมือนเป๊ะเลยอะดูดิเหมือนอย่างน้าแต่อุ้ยเฮ้ยมันเต้นพร้อมกันด้วยตัดใจไม่ลง
พร้อมยันท่าเต้น
ตัดใจไม่ลง นี่มาลิงกิงกองมาลองมานองมาแนงมากเดี๋ยวคู่นี้ออกก่อน ขออนุญาตนะลูกลูกไม่ create ปึ๊บ เออเรียบร้อย อืมเนี่ยหู create ผู้ผู้ชายผู้ชายคู่นี้สู้คู่ร่างไม่ได้อ่ะ ขออนุญาตนะลูก ปึ๊บ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเลย <laughs> หุยมันเต้นหอมกันด้วยอ่ะดูดิเกินแฟนยิ่งชายเก็บไว้ก่อนเออหนูมีท่าเต้นไหมลูกมีท่าเต้นปะมีท่าเต้นไหมยืนนิ่งเลยหลับหรือเปล่าเนี่ยหลับหรือเปล่าเนี่ยลองเต้นหน่อยสิกิบมาอ๋อมีท่าเต้น
น่าจะ เขาเต้นอยู่
<laughs> เอ๊ยยังไงดีน้องบอกอย่าเพิ่งฆ่าหนูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยมันเลือกยากว่ะคือน้องเขาแต่งตัวกันเหมือนเป๊ะเลยอะ
เดี๋ยว ได้
มึงดูดิเต้นพร้อมกันด้วย <laughs> โอ้ยเลือกยากว่ะโอ้ยเลือกยากว่ะ
อันนี้พร้อมมากเลยอะ
เออ
เนี่ยพร้อมมากเลย
อ่ะโชว์ step ดิมาลองกังแกงอ่ะโชว์ step ดิ นี
โอ้ยพร้อมกัน่มากเลยอะดูดิ
เออคู่นี้ผอมว่ะ อันนี้ไม่ค่อยผอม
พร้อมกันเกิน
เออ โทษนะลูก ขอโทษนะลูกอย่าโกรธกันนะ <laughs> ต้องพยายามตัดใจเนี่ยตอนนี้เหลือกี่คู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเฮ้ยต้องเอาออกอีกเอาคู่ที่มันธรรมดาออกไปหน่อย
คู่หญิงชายเนี่ย
อ่ะ
ธรรมดาเนี่ย
อืม โอเคเอาต้องเอาออกอีกคู่หนึ่งหูมันเลือกยากว่ะคู่นี้เนาะ โอเค พี่หญิงนู่นทำไมอ่ะเอาก็นู่นพี่จะคัดเลือกคนที่แต่งตัวแบบว่าไม่ค่อยถูกใจออกไปทีละคู่ละคู่ละคู่นะคะ อ่ะเรียบร้อยซ่า สองสามคนยังไงดีนะ
สวยงามมาก
สวยงามขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมอ่ะ นี่กิจกรรมคัดเลือกแฝดคัดเลือกแฝดได้เราต้องรีบคัดแล้ววงมาเอาละมึงไม่ชอบคู่ไหนกูไม่ชอบคู่นี้ขออนุญาตปึ๊บ
กูชอบไอ้คู่นี้ว่ะ
ปึ๊บ โอเคไม่ชอบเหลือสองสี่เหลือสี่คู่งั้นงั้น หุยไอ้หน้านี้ก็ชอบงั้นพี่พี่เอาอันนี้ออกแล้วกัน คัดเลือกให้เลือกสามคู่ดีกว่า
สงสารน้อง
เรียบร้อยเลือกสามคู่เลือกสามคู่พี่ใจทุกคนเลือกนะคะช่วยกันเลือกมาทุกคนช่วยพี่เลือกหน่อยมันเลือกอยู่สามคนสามคู่เนี่ยมารีกิ้งกอง อันนี้อันนี้คือคำว่าชุดแดงนะเนี่ยอันนี้คือคำว่าชุดแดง ส่วนอันนี้ อันนี้คือหน้าพี่ทุกคนช่วยพี่เลือกหน่อยเต้นเลยปล่อยให้เขาเต้นไปเต้นกันเลยฮะใครเต้นใครเต้นถูกใจคนดูอะมีเวลาหนึ่งเพลงนะคะ อันมารีกิงกองไม่เต้นเลยวะ เต้นเต้นเออมันนัดกันอยู่ โอ้ เฮ้ยโอ้โหกูยังชอบเลยมาริงกิงกองโคตรเยอะพี่ชอบผู้หญิงคู่นี้พี่ชอบผู้หญิงคู่เนี้ย เฮ้ยแต่พูดถึงมาริงกิงกองมันเต้นพร้อมจริง ดูดิอยากอุ้ยพี่อยากรู้ว่าเป็นใครอะทำไมเราเต้นพร้อมจังเอาแล้วนะพี่จะเปิดเปิดพ่นโพแล้วจ้าเราคัดเลือกออกมาได้เลย
มันเปิดกันมา ใครอะ
ขอโทษนะลูก นะพี่คนเลือกน้อยมากพอเต้นไม่พร้อมโอ้กินคาดอะ อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดพ่นโพให้ดูโพคือเลือกนี่ดูดู ดู
โอ้ยดูนี่ดูมันเต้นพร้อมกันอะ
หกสิบสามเสียงอะเฮ้ยให้น้องค้าเราเลยให้น้องค้าเราเลยค้าพี่ครับค้าพี่ค้าพี่ค้าพี่จ้าด้วย เออได้ให้น้องเขาเชิญมาเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขานะคะทุกคนบังจอ เฮ้ย จอบังจอบังโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องน้องไม่เห็นไม่เป็นไรพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยฮะ เฮ้ยทำไมเต้นพร้อมกันขนาดนั้นนะเฮ้ย ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะเอาเป็นว่าเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งจะเอาอะไรหรือเปล่าไม่เกินห้าร้อยเพชร
เอาบัตรเขียนชื่อเหมือนกัน
เอาบัตรเปลี่ยนชื่อเหมือนกันทั้งคู่เนาะโอเค เรียบร้อยเก้าร้อยเพชรไปดิวันนี้แจกวันนี้แจกทั้งรางวัลเลยประกวดแฝดนะคะ ขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะจะบอกว่าชอบมากเลยคือเราเต้นกันพร้อมมากอะเดี๋ยวพี่จะเอาคลิปนี้ไปลง YouTube แล้วก็ลงลงเพจด้วยก็อย่าลืมเข้ามาไลค์ให้พี่ด้วยนะกันนะฮะ <laughs> ขอบคุณนะครับ